สวัสดีครับ คุณเคยลองจินตนาการไหมครับว่า ถ้าเช้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าเงินสกุลหลักของประเทศตัวเองแทบจะซื้ออะไรไม่ได้เลย คุณจะทำยังไง
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่มันคือความจริงที่กำลังขับเคลื่อนชีวิตผู้คนนับล้าน ในพื้นที่ที่เรียกว่า กอทูเล หรือเขตอิทธิพลของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ เค เอ็น ยู ซึ่งอยู่ติดกับรั้วบ้านเราทางฝั่งตะวันตกนี่เองครับ ในขณะที่เมียนมามีเงินจัดเป็นสกุลเงินประจำชาติ แต่ทำไมในรัฐกอทูเล เงินบาทไทยกลับกลายเป็นพระเอกตัวจริง เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทั้งระบบเศรษฐกิจ และการดำรงชีวิตของคนที่นั่น
หลายคนอาจบอกว่า ก็เพราะอยู่ติดไทยไง ง่ายๆ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าเบื้องหลังเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าแค่ภูมิศาสตร์ มันคือเรื่องราวของวิกฤตศรัทธา การดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด และการเมืองระหว่างรัฐ
วันนี้แสงสว่างปลายใจจะพาไปเจาะลึกถึงสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้รัฐกอทูเลเลือกใช้เงินบาท และปรากฏการณ์นี้กำลังส่งผลกระทบต่อไทย และมุมมองของโลกอย่างไร ไปติดตามกันครับ
เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกบาท เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าทำไมเขาถึงทิ้งจัด คำตอบสั้นๆ คือ วิกฤตศรัทธาครับ จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดคือการรัฐประหารในเมียนมาเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด เหตุการณ์นั้นทำให้เศรษฐกิจเมียนมาดิ่งลงเหว ค่าเงินจัดอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงและผันผวนหนักมาก ลองนึกภาพตามนะครับ วันนี้เงิน หมื่น จัดอาจซื้อข้าวแกงได้ สอง จาน พรุ่งนี้ตื่นมาอาจจะเหลือซื้อได้แค่จานเดียว
สำหรับประชาชนในพื้นที่สู้รบ การถือเงินจัดไว้มันไม่ต่างอะไรกับการถือกระดาษที่มูลค่าระเหยได้ตลอดเวลา พวกเขาต้องการที่พึ่งที่มั่นคงกว่านั้นครับ
อีกประเด็นคือจิตวิทยาทางการเมืองครับ ชาวกะเหรี่ยงในกอทูเลต่อสู้กับรัฐบาลทหารเมียนมามาหลายสิบปี การใช้เงินของศัตรูนอกจากจะเสี่ยงแล้ว ในทางความรู้สึกมันคือการยอมรับอำนาจของรัฐบาลทหารที่พวกเขากำลังต่อต้าน ในทางกลับกัน เมื่อหันมามองเงินบาทไทยในภูมิภาคนี้ เงินบาทเปรียบเสมือน hard currency หรือเงินสกุลแข็งที่มีเสถียรภาพสูงมากครับสำหรับคนที่นั่นการเก็บเงินบาทมันอุ่นใจเหมือนเก็บทองคำใครๆก็ยอมรับ มูลค่าไม่หายวับไปกับตา นี่คือสาเหตุหลักในมุมของความเชื่อมั่นครับ
แต่ความเชื่อมั่นอย่างเดียวอาจยังไม่พอครับ ปัจจัยที่ทำให้เงินบาทกลายเป็นสกุลเงินหลักจริง ๆ คือสิ่งที่เรียกว่า ภูมิศาสตร์ คือชะตากรรม
พื้นที่กอทูเลส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ปิดจากฝั่งเมียนมาตอนใน เนื่องจากการสู้รบ ทางออกเดียวสู่โลกภายนอกที่สะดวกที่สุดคือประเทศไทยครับ
สินค้าจำเป็นเกือบทุกอย่าง ตั้งแต่น้ำมันเชื้อเพลิง ยารักษาโรค ไปจนถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ล้วนนำเข้าจากฝั่งไทย เมื่อต้องซื้อของจากไทย สกุลเงินกลางที่ใช้ง่ายที่สุด ก็ต้องเป็นเงินบาท มันจึงกลายเป็น de facto currency หรือสกุลเงินที่ใช้กันโดยพฤตินัย ไม่ต้องมีกฎหมายบังคับ แต่ทุกคนยอมรับ
และอีกปัจจัยที่สำคัญมากคือคนครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงจำนวนมหาศาลเข้ามาทำงานในประเทศไทย เมื่อได้รับค่าจ้างเป็นเงินบาท พวกเขาก็ส่งเงินบาทเหล่านั้นกลับไปจุนเจือครอบครัว เงินบาทจึงไหลเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจฐานรากของกอทูเล อย่างหนาแน่นมานานหลายสิบปีแล้วครับ
การที่รัฐซ้อนรัฐแห่งหนึ่ง ใช้เงินของอีกประเทศเป็นหลัก มันส่งผลกระทบที่น่าสนใจมากๆครับ ผมขอแบ่งเป็น สาม ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ผลต่อกอทูเล นี่คือดาบสองคมครับ ข้อดีคือความอยู่รอด เงินบาทคือเส้นชีวิตที่ทำให้เศรษฐกิจเดินต่อได้ ไม่ต้องเจอภาวะเงินเฟ้อสุดโต่ง แต่ข้อเสียคือการพึ่งพาครับ เศรษฐกิจกอทูเลผูกติดกับเศรษฐกิจไทยโดยตรง และการไม่มีนโยบายการเงินของตัวเอง ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของ เค เอ็น ยู ในระยะยาว
ด้านที่ สอง ผลต่อไทยเรา ข้อดีคือเรามีซอฟต์พาวเวอร์ทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังมาก แต่ข้อเสียคือความเสี่ยงด้านความมั่นคงครับ รัฐบาลทหารเมียนมาอาจระแวงว่าเราสนับสนุนกลุ่มต่อต้านทางอ้อม ผ่านระบบการเงิน และยังมีความเสี่ยงเรื่องธุรกิจสีเทาด้วย
ด้านที่ สาม มุมมองของภูมิภาคและโลก ปรากฏการณ์นี้คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า รัฐบาลทหารเมียนมาล้มเหลวในการบริหารประเทศ และสูญเสียการควบคุมทางเศรษฐกิจในพื้นที่ชายขอบไปโดยสิ้นเชิง มันสะท้อนภาพความเป็นจริงใหม่ที่ว่า เขตเศรษฐกิจชายแดนกำลังเชื่อมโยงกันด้วยสกุลเงินที่แข็งแกร่งกว่า ข้ามพ้นเส้นพรมแดนบนแผนที่ไปแล้วครับ สรุปแล้วครับ การที่กอทูเล่เลือกใช้เงินบาท มันไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบาย แต่มันคือยุทธศาสตร์เพื่อความอยู่รอด ในวันที่รัฐบาลกลางของตัวเอง ล้มเหลวในการสร้างความเชื่อมั่น
ในพื้นที่นั้น เงินบาทไม่ได้เป็นแค่ธนบัตร แต่มันคือสัญลักษณ์ของเสถียรภาพท่ามกลางไฟสงคราม และเป็นเครื่องยืนยันว่าในโลกแห่งความเป็นจริง เศรษฐกิจปากท้องสำคัญกว่าเส้นสมมุติบนแผนที่เสมอครับ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ การที่เงินบาทมีอิทธิพลในรัฐเพื่อนบ้านขนาดนี้ เป็นผลดีหรือผลเสียกับไทยมากกว่ากันในระยะยาว คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างนะครับ ถ้าชอบคลิปวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ